อ่าสวัสดีสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ เอ ซี อี Gamer Channel อีกแล้วนะครับผม กับ ไอ ดี ฝากแจกอีกแล้วนะครับ ไอ ดี ฝากแจกนะครับผม อ่าก็ไปดูกันเลยนะครับผม วี ไอ พี สอง นะครับผม ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ อ่าตัวละครก็มีตัวละครฝั่งน้ำเงินในวงล้อเหลืออยู่ สี่สิบแปด วันนะครับ ฝั่งแดงไม่มีนะครับผม ช่องอาวุธเปิดช่องเดียวนะครับผมแล้วก็ปืนกระบอกนี้ก็เหลืออีกสิบแปดวันนะครับ ไม่มีเครื่องประดับนะครับผมมีเหรียญชุบอยู่ สิบสาม เหรียญนะครับ วงล้อเมจิกโบหมุนไปหนึ่งครั้งนะครับผม แรงระดับบอร์ด วี ไอ นะครับผม แรงไมคราฟเวลสิบแม็กกันสร้างเวลเจ็ดสำรวจเวลสองนะครับ ส่วนปืนก็มีตามนี้เลยมี Evil เอ เค เวลสี่นะครับผม Vision เวลสี่นะครับ Gatling เวลสี่แล้วก็ปืนลูกโม่นะครับผมเวลแปดนะครับ อ่าปืนก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ใคร ได้ไปก็อย่าลืมนะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมว่า อ่าผมได้นะครับผม อ่า อ่าแล้วก็ไปดู ไอ ดี กันเลยนะครับผม พร้อมกันหรือยังครับพร้อมกันหรือยัง เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง <laughs> ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอ่าอ่าอ่าจริงๆแล้วอ่ะหนึ่งสองสามอ่าอย่างนี้นะครับผม ไอ ดี password นะครับผมใครได้ไปก็อย่าลืมนะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ อ่า อืม อย่าลืมนะครับแคปไปเลยหรือไม่งั้นก็ หาปากกาดินสอมาไว้เลยนะครับผมจดปุ๊บเข้าเกมเปลี่ยนรหัสผ่านให้เร็วนะครับผม ไม่งั้นคนอื่นก็ได้ไปนะครับ ครับผมก็ อ่า ไอ ดี แจกเนาะ อ่าครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็สวัสดีครับ